สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองที่เคารพทุกท่าน และสวัสดีเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ คุณครูชื่อคุณครู Sudarat sitti
วันนี้เรามาลากอักษรจีนกันนะคะเด็กๆ เอาดินสอไว้ข้างบนลากขาหน้าลงมาข้างล่างค่ะเด็กๆ เอาดินสอไว้บนขาใส่หลังคาไปข้างหลังค่ะ ลากขาลงมาตรงๆ แล้วมีตะขอนิดนึง เอาดินสอไว้กลางหลังคาใส่หนวดมาข้างหน้าค่ะเด็กๆ ดินสอไว้กลางหนวดลากขาเป๋มาข้างหลังค่ะ เอาดินสอไว้ตรงกลางใส่หนวดมาข้างหน้าค่ะเด็กๆ ต่อไปดินสอไว้กลางหนวดขาเป๋มาข้างหลังค่ะ อ่านพร้อมกันนะคะ โย่ เนื้อ เอาดินสอไว้ข้างบนใส่หลังคาชั้นที่ 1 ค่ะ ต่อไปใส่หลังคาชั้นที่ 2 ค่ะ เอาดินสอไว้กลางหลังคาชั้นที่ 1 ลากขาลงมาตรงๆข้างล่างค่ะ ต่อไปยิงธนูผ่านขาขึ้นไปข้างบนค่ะ ต่อไปใส่หลังคาบนลากไปข้างหลังค่ะ เอาดินสอไว้บนหลังคาค่ะ ลากขาลงมาตรงๆ แล้วมีตะขอนิดนึง ยิงธนูลงล่างมากลางขาค่ะ ต่อไปยิงธนูขึ้นไปชนกันค่ะ ยิงธนูด้านหลังตรงกลางค่ะ นั่งสไลเดอร์ลงมาเลยค่ะ ฝนตก 1 เม็ดข้างบนค่ะเด็กๆ อ่านพร้อมกันนะคะ ฉิว ลูกบอล เอาดินสอไว้ข้างบนขาเป๋มาข้างหลังค่ะ ต่อไปยิงธนูผ่านขาเป๋ขึ้นไปค่ะ ต่อไปขาเป๋มาข้างหน้าค่ะ เอาดินสอไว้ตรงกลางขาเป๋มาข้างหลังค่ะ ต่อไปใส่หนวดหน้า แล้วยิงธนูขึ้นไปข้างบนค่ะ ต่อไปใส่หนวดชั้นที่ 2 ยิงธนูขึ้นไปอีกชั้นหนึ่งค่ะ สุดท้ายยิงธนูปิดขึ้นไปเลยค่ะ ต่อไปใส่หนวดมาข้างหน้าค่ะ เอาดินสอไว้กลางหนวดลากหลังคาไปข้างหลังนิดนึง ใส่ขาลงมาตรงๆ แล้วมีตะขอ ใส่เม็ดฝนตรงอ้าปากค่ะ อ่านพร้อมกันเลยนะคะเด็กๆ เย้า ยา เดี๋ยวเรา
มาร้องเพลงจีนไปพร้อมๆกันเลยค่ะ
小白兔 กระต่ายน้อยสีขาว
小白兔，白又白，两只耳朵竖起来，爱吃萝卜爱吃菜，跑起路来真叫快。
小白兔，白又白，两只耳朵竖起来，爱吃萝卜，爱吃菜，跑起路来真叫快。
แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะเด็กๆ 再见。